มาแล้วค่ะ มาอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่หากันอยู่นะคะ สาวก Isuzu สี่ประตูตัวสูงมาอีกแล้ว พร้อมส่งมอบอีกแล้วหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็น Isuzu Dmax Blue Power หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะคะ สี่ประตู Hilander ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ หน้าตาสวยๆ หน้าตาหล่อๆนะคะ คันนี้มาพร้อมจับพร้อมจองกันได้เลยนะคะ เพิ่งสปาเสร็จแล้วหมาดๆนะคะสำหรับกระบะสี่ประตูนะ เราสปาให้เลยทั้งคันนะคะ มูลค่าสปามากกว่า ห้าพัน บาทนะคะ แค่ล้างรถอย่างเดียวนะคะ มาพร้อมกับแม็ก เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึง เรามารีวิวกันแบบเรียวๆเลยนะคะ นี่ Isuzu D-Max สี่ประตูคันนี้นะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ และยาง เดี๋ยวดูขนาดกันหน่อย นี่นะคะขนาด สองห้าห้า นะคะ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แม็กสีดำๆแบบนี้ไปเลยนะคะ น็อตนี้ใหม่หมดนะคะ ทางนี้ทั้งร้านเราแถมฟรีให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาออกรถที่ร้านเรานะคะ แม็กยางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สติกเกอร์คู่ตัวรถรู้กันไปเลยว่า Highlander นี่คันนี้นะคะเราขายราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่หาอยู่ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ เก้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นที่ เก้าพัน บาท คุณเกี่ยวกระปุกวันละ สามร้อย บาท คุณได้ Isuzu D-Max สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า สวยๆ คันนี้ไปเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะ ใครชอบดิฟ ใครชอบเบิร์นนะคะ คันนี้พร้อมเลย ดูรอบๆคันกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงนะคะ รถตัวจริงว่าสวยแล้วนะคะ หลังกล้องไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเลยนะคะ ดูกันได้เลย นี่ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นี่ เดี๋ยวปรับแสงกันนิดนึง ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะคะ ภายในก็จะเป็นทูโทนกันนิดนึงนะคะ ก็จะมีตรงมือจับนะคะ จะเป็นสีเงินนะคะ คู่ตัวรถมาเลย เกียร์นะคะเป็นแบบหกสปีดนะคะ กระจกนะคะ กระจกตัวนี้ตัวควบคุมกระจกนะคะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตัวปรับ ระดับแสงสว่างภายในรถนะคะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทค่ะ สวยมากสวยมาก ด้านล่างนะคะ มีตัวปูพรมมาแล้วนะคะชุดนี้ทั้งคันนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน นะ คุณได้ครบจบไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่สวยมากนะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยค่ะรถปี สองพันสิบเก้า แต่ความสมบูรณ์เขาเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พวกรถสี่ประตูเนี่ยการใช้งานเขาก็จะแบบว่านั่งสบายคล้ายรถเก๋งนะคะแล้วก็มีการบรรทุกใช้งานได้เนาะด้านหลังนะคะก็จะมีที่วางแขนพักพักพักแขนได้เลยสำหรับลูกค้าที่ไปกันแบบเป็นครอบครัวนะคะหรืออยากจะนั่งกันแบบสบายๆข้างหลังบรรทุกได้นะคะสำหรับคันนี้สวยมากนะ คือตอนที่มาวันแรกอะเห็นแล้วว่าสวยแต่ว่ามันยังไม่ได้ล้างไงตอนนี้คือล้างแล้วนี่ ดูเลยดูตรงข้างประตูนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะไม่มีริ้วรอยเลยสวยมากคันนี้ นี่นะคะความยางอะไรเขาเรียกอะไรล่ะ ลมยางนะคะบางทีเราไม่รู้ว่าจะเติมเท่าไหร่เรามาดูตรงข้างๆนี้ได้เลยเขาก็จะมีระบุไว้ให้ค่ะว่าล้อหน้าเท่าไหร่ล้อหลังเท่าไหร่สำหรับยางล้อหน้าเท่านี้นะคะล้อหน้าสองยี่สิบเก้าล้อหลังยี่สิบเก้าอ่าแล้วเวลาเราไปเติมลมตามปั๊มแบบว่าสาวๆใช้รถใช้งานใช่ไหมอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเติมเท่าไหร่ดีนะคะโทรหาเซลล์ก็ได้นะโทรหาพี่ปาก็ได้นี้ข้างบนนะคะยังไม่ได้พลาสติกออกเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นที่สำหรับเปิดเติมน้ำมันเนาะแล้วก็เปิดฝากระโปรงเดี๋ยวเราเปิดดูเครื่องกันนิดนึงนะคะว่าคันนี้ได้ภายในสะสวยขนาดนี้แล้วเครื่องเราจะเป็นแบบไหนนะคะ มาเลยค่ะ มาต่อกันด้วยเครื่องนะคะเครื่องหน้าเครื่องกันเลยนะคะว่าเดิมๆมันเป็นแบบไหนเดิมๆมันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ นี่ แบตนะคะแบตคู่ตัวรถมาเลยนะคะ Panasonic ก้อนใหญ่ๆนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะครบจบเลยค่ะ หนึ่งจุดเก้า ทุกสิ่งอย่างนี่ใหม่มากนะ ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมคะรอยนี้ รอยนี้คือเป็นมาจากโรงงานเลยนะคะนี่เป็นสีแต้มที่แบบว่าผ่าน คิว ซี คิว เอ มาจากโรงงานเลยโอ้มันมืดไหม นี่ ดูกันแบบชัดๆสำหรับเพื่อนๆนะคะที่หาอยู่ว่าอยากได้ D-Max สี่ประตูตัวสูงแล้วชอบเครื่องเดิมนะคะมาดูคันนี้เลยเหมาะมากๆเพิ่งเข้ามาไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะคะสำหรับฝากระโปรงก็เดิมเลยค่ะสติกเกอร์นี่ครบหมดเลยนะคะ นี่สติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้แผ่นเพจนี่ ทุกอย่างสำคัญหมดตัวนี้สำคัญที่สุดนะคะถ้าตัวนี้ไม่ชัดตัวนี้ไม่เดิมไฟแนนซ์ก็ไม่รับจัดนะ สวยมากนะคะอยากให้มาดูกันมากๆคันนี้ แวะมานะคะ พิกัดร้านเราอยู่ถนน เก้า กิโลศรีราชาใกล้วัดพระประธานพรนะคะ ใครมาไม่ถูกอะไรยังไงนะคะ สามารถพิมพ์เข้าไปในแมปได้เลยนะคะ ชื่อเต็นท์ตอติ้วคาร์เซ็นเตอร์ ทักหาเซลล์พี่ปลาได้เลยนะคะ ตลอดเวลา ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง ห้า ศูนย์ สี่ หก สอง คันนี้เป็นกระบะหน้าขับอีกหนึ่งคันนะคะ สนใจทักหาได้ตลอดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ